สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาอยู่เกม Ran Online นะครับวันนี้เราจะมาอธิบายนะครับในส่วนของสกิลนะครับ ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ เรามาเริ่มที่สกิลแรกกันเลยนะครับ สกิล Sword Mastery นะครับเป็นสกิลหมายเลข1นะครับของอาชีพนักดาบหรือว่า Swordman นะครับสกิล Passive นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ1แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล20นะครับ แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลครับ500นะครับ Effect Skill ของ Skill Sword Mastery นะครับ Opponent Energy Effect will increase by 20 นะครับ นั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้ up skill Passive หรือว่า Skill Sword Mastery ไปแล้วนะครับ พลังงานของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ 20 หน่วยนะครับ ต่อมานะครับ Opponent นะครับ Attack Change Rate Effect will increase by 5%นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ up skill Sword Mastery ไปแล้วนะครับ ค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเราจะเพิ่มขึ้น 5%ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Charge Stance นะครับเป็นสกิลหมายเลข1นะครับของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ ความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ1แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล20นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ500นะครับ Effect Skill ของ Skill Charge Stance นะครับ for 300 second opponent effect change rate effect will increase by 2%นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 300 วินาทีหลังจากที่เราได้ up skill Charge Stance แล้วนะครับ ค่าพลังป้องกันพื้นฐานของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 2%ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ in 300 second นะครับ attack speed has been increased 22%นะครับ นั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้ up skill ใช้ skill Charge Stance แล้วนะครับ ในระยะเวลา 300 วินาทีครับ ความเร็วในการโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 22%ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ in 300 second นะครับ moving speed has been increased 20%นะครับ นั่นหมายความว่า ในระยะเวลา 300 วินาทีนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้น 20%ครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Crush นะครับเป็นสกิลหมายเลข 2 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับความต้องการของสกิลนะครับเรียกว่า skill requirement นะครับ เลเวลของตัวละครเลเวล1นะครับแล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ650นะครับ แล้วก็ Effect Skill ของ Skill Crush นะครับ Let Target HP Decrease นะครับ85 หน่วยนะครับทำ damage กับศัตรูนะครับ85 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Will นะครับเป็นสกิลหมายเลข 3 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Passive นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละครเลเวล30นะครับแล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ800นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Will นะครับ Let own HP amount increase to 20 นะครับนั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Will ไปแล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเรานะครับจะเพิ่มขึ้น 20 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Wild Swipe นะครับเป็นสกิลหมายเลข 4 ของอาชีพนักดาบหรือว่า Swordman นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับหรือว่า skill requirement ความต้องการนะครับ เลเวลของตัวละคร เลเวล1นะครับแล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ1,200นะครับ Effect Skill ของ Skill Wild Swipe นะครับเป็น Raise Target HP Decrease นะครับ94 หน่วยนะครับทำ damage กับศัตรูนะครับ94 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล CP Shockwave นะครับเป็นสกิลหมายเลข 7 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละครเลเวล77นะครับเงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ3,500นะครับ Effect Skill ของสกิล CP Shockwave นะครับ Raise Target HP Decrease นะครับ1,203 หน่วยนะครับทำ damage กับศัตรูนะครับ1,203 หน่วยครับ แล้วก็ต่อมานะครับ 20% probability to shock an enemy for short duration นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ใช้สกิล CP Shockwave ใส่ศัตรูนะครับ มีโอกาส 20%ที่สกิล CP Shockwave จะติดสถานะช็อคให้กับศัตรูทำให้ศัตรูโดนตัดสกิลในขณะร่ายสกิลอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ 30% Chance Faint Effect Enable to Act for 1.5 second นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ใช้สกิล CP Shockwave ใส่ศัตรูนะครับ มีโอกาส 30%ที่สกิล CP Shockwave จะติดสถานะ faint หรือว่าเหนื่อยหอบใส่ศัตรูนะครับทำให้สามารถ เคลื่อนที่ได้นะครับ 1.5 วินาทีนะครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Pain Absorption นะครับเป็นสกิลหมายเลข 8 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ สกิล Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับ แต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ 8 แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล77 นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 6,830 นะครับ Effect Skill ของ Skill Pain Absorption นะครับ in 30 second นะครับ to absorb 10% physical damage นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 30 วินาทีหลังจากที่เราได้ buff Skill Pain Absorption แล้วนะครับ Skill Pain Absorption นะครับจะดูดซับ damage ทางกายภาพ 10%นะครับทำให้ ศัตรูโจมตี damage ทางกายภาพ เบาลง 10%นะครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Energy Absorption นะครับเป็นสกิลหมายเลข 8 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่เราจะต้องมีนะครับ8แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละครเลเวล77นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ6,830นะครับแล้วก็ Effect Skill ของ Skill Energy Absorption นะครับ in 30 second to absorb 10% magical damage นะครับนั่นหมายความว่า ในระยะเวลา 30 วินาทีนะครับ Skill Energy Absorption นะครับจะช่วยดูดซับ damage 10%นะครับ ในขณะที่ศัตรูได้โจมตีสายเวทมนต์มานะครับ ทำให้โดนพลังโจมตีทางเวทมนต์เบาลง 10%นะครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Force นะครับเป็นสกิลหมายเลข 15 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Passive นะครับความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 191 นะครับแล้วก็ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 165,640 นะครับ แล้วก็ Effect Skill ของ Skill Titan Force นะครับ Let own HP amount increase to 50 นะครับนั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Force ไปแล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 50 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Toel Eyes นะครับเป็นสกิลหมายเลข 16 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Buff นะครับ สกิล Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 175 แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 282,646 นะครับ Effect Skill ของ Skill Toel Eyes นะครับเป็น for 300 second opponent accuracy change amount effect will increase by 15 นะครับนั่นหมายความว่าในระยะเวลา 300 วินาทีนะครับอัตราความแม่นยำของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 15 หน่วยครับ แล้วก็ต่อมานะครับ 300 second นะครับ opponent resistance change effect will increase by 10 นะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ buff skill Toel Eyes ไปแล้วนะครับ ในระยะเวลา 300 วินาทีนะครับค่าความต้านทานธาตุต่างๆของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างละ 10 หน่วยครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น for 300 second opponent HP amplification rate effect will increase by 10% นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 300 วินาทีนะครับอัตราการขยายหลอดเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 10%หลังจากที่เราได้ buff skill Toel Eyes นะครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Metal นะครับเป็นสกิลหมายเลข 16 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Passive นะครับ ความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 201 นะครับแล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 282,646 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Metal นะครับ Let own HP amount increase to 52 นะครับนั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Metal แล้วนะครับอัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้น 52 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็น Skill Provoke นะครับเป็นสกิลหมายเลข 19 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Buff นะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับแต้มสกิลที่ต้องมี 1 แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละคร 197 นะครับ ก็การที่เราจะอัพสกิล Provoke ได้เราจะต้องมีสกิล Giant Blade Level 1 ด้วยนะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 1,145,000 นะครับ Effect Skill ของ Skill Provoke นะครับ for 8 second นะครับ 100% chance to immobilize the target. This effect will be cancelled automatically when the distance of the attacker นะครับแล้วก็ and target is further than 130 นั่นหมายความว่า ในระยะเวลา 8 วินาทีนะครับมีโอกาส 100%นะครับที่จะ ดึงศัตรูเข้ามานะครับ แล้วก็สกิลนี้ครับจะถูกยกเลิกนะครับหากตัวเรานะครับอยู่ห่างจากศัตรูนะครับในระยะ 130 นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ limit the minimum movement speed to 100% limit the maximum movement speed to 40% นั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้ใช้สกิล Provoke ใส่ศัตรูนะครับศัตรูจะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ มีโอกาสได้สูงสุดนะครับ 100%นะครับ ต่อมาเป็นสกิลแฝงนะครับ เป็น additional skill effect ของ skill Provoke นะครับ ชื่อว่า skill Teleport นะครับ skill buff นะครับ Effect skill ของ skill Teleport นะครับ อย่างที่บอกนะครับ Teleport to the appointed location นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราใช้ skill Provoke ใส่ศัตรูนะครับ เราจะ Teleport ไปหาจุดที่เราต้องการนะครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Guardian Stance นะครับ เป็นสกิลหมายเลข19 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ ความต้องการของสกิลนะครับ แต้มสกิลที่เราต้องมีนะครับ1แต้มแล้วก็เลเวลของตัวละคร197 นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ1,145,000 นะครับ แล้วก็ Effect Skill ของ Skill Guardian Stance นะครับ Melee Magic Debuff Type Attack and Effect Wanted be applied for 2 seconds นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ buff skill Guardian Stance แล้วนะครับ สกิลสายประชิดหรือว่าสายเวทมนต์จะไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับ ภายในระยะเวลา 2 วินาทีนะครับ การหลบหลีกนะครับ การโจมตีสายประชิดหรือว่าสายเวทมนต์นะครับ จะต้องแลกมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็น for 2 second opponent cannot use any skill นะครับทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าใช้สกิลได้ในระยะเวลา 2 วินาทีเช่นกันนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกับ Effect Skill หลบหลีกของสกิลสายประชิดหรือว่าสายเวทมนต์ของสกิล Guardian Stance นะครับ ต่อมาเป็น additional skill effect หรือว่า skill แฝงของ skill Guardian Stance นะครับ ชื่อว่า skill Track Down นะครับ Effect skill ของ skill Track Down คือ to detect invisible object for 30 seconds นะครับ นั่นหมายความว่าในระยะเวลา 30 วินาที เราจะสามารถเห็นสิ่งที่หายตัวอยู่นะครับ หรือว่าตัวละครที่หายตัวอยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Defense Stance นะครับ เป็นสกิลหมายเลข19 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ เป็นสกิล buff นะครับสกิล requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับ แต้มสกิลที่เราจะต้องมี 1 แต้มนะครับ แล้วก็เลเวลตัวละคร 197 นะครับ แล้วก็การที่เราจะอัพสกิล Defense Stance ได้เนี่ย เราจะต้องอัพสกิล Terrain Detonation Level 1 ด้วยนะครับ เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ1,145,000 นะครับ Effect Skill ของ Skill Defense Stance นะครับ Melee Magic Debuff Type Limit Type นะครับ Attack and Effect Wanted be applied for 2 seconds นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้ใช้ Skill Defense Stance แล้วนะครับ การโจมตีสายประชิดหรือว่าสายเวทมนต์จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ ภายในระยะเวลา 2 วินาทีครับ ต่อมานะครับ In 2 second moving speed has been decreased 35% นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้สามารถหลบหลีกสายประชิดหรือว่าสายเวทมนต์แล้วจะต้องแลกมาด้วยนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะลดลง 35%ภายในระยะเวลา 2 นาทีครับ ต่อมาเป็นสกิลแฝงของสกิล Defense Stance นะครับชื่อว่าสกิล Outbreak นะครับ Effect Skill ของ Skill Outbreak นะครับ with the probability of 100% to close opponent with 300 speed นะครับนั่นหมายความว่า หลังจากที่เราใช้ Skill Defense Stance แล้วนะครับ Skill Outbreak จะเข้ามาเป็นส่วนเสริมนะครับทำให้มีโอกาส 100%นะครับ จะดึงศัตรูเข้ามาหาตัวนะครับด้วยความเร็ว 300 นะครับนี่คือความสามารถของสกิลแฝง Outbreak ที่เป็นสกิลแฝงของ Skill Defense Stance นั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Arcanum นะครับเป็นสกิลหมายเลข 22 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Passive นะครับความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 211 นะครับแล้วก็เงินใช้ในการอัพสกิลนะครับ8,279,664 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Arcanum นะครับ Less own HP amount increase to 55 นะครับนั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้ใช้สกิลหรืออัพสกิล Titan Arcanum แล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้น 55 หน่วยครับ ต่อมาเป็นสกิล Titan Wisdom นะครับเป็นสกิลหมายเลข 23 นะครับของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Passive นะครับความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 221 นะครับเงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ14,901,109 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Wisdom นะครับ Less own HP นะครับ Amount increase to 55 นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Wisdom ไปแล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้น 55 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Elixir นะครับเป็นสกิลหมายเลข 24 นะครับของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Passive นะครับ Skill Requirement หรือว่าความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 231 แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 23,841,774 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Elixir นะครับ Best on HP Amount Increase to 104 นะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Elixir ไปแล้วนะครับอัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ104 หน่วยครับ ต่อมานะครับเป็นสกิล Titan Essence นะครับเป็นสกิลหมายเลข 25 ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับเป็นสกิล Passive นะครับความต้องการของสกิลนะครับเลเวลของตัวละคร 241 แล้วก็เงินที่ใช้ในการอัพสกิลนะครับ 38,146,839 นะครับ Effect Skill ของ Skill Titan Essence นะครับ Less on HP นะครับ Amount Increase to 145 นั่นหมายความว่า หลังจากที่เราได้อัพสกิล Titan Essence แล้วนะครับ อัตรา HP หรือว่าเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ 145 หน่วยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดสกิลต่างๆ เป็นสกิล basic ของอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่สนใจมาเล่นในอาชีพ Swordman หรือว่านักดาบของเกม Ran Online นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ